สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถมานำเสนอ1คันครับ คันนี้เป็นตัว M7040 ครับผม รถปี 57 ครับผม สภาพสวยนะครับคันนี้ผมเก็บรายละเอียดนิดหน่อยให้นะครับผม เดิมทีรถก็สวยอยู่แล้วนะครับ เป็นรถไล่นะครับผม เครื่องไม่เคยแกะครับผม ท้ายไม่เคยแกะ ก็มีแค่ตัดท่อนเปลี่ยนคลัตช์แค่นั้นนะครับ โดยรวมก็ถือว่าสวยมากครับคันนี้ สวยสภาพดีพร้อมใช้นะครับ เจ้าของเก่าก็ใช้ทำงานอยู่นะครับผม ใบด้านหน้าก็สวยครับ <coughs> ช่วงล่างสวย ยางหน้าสวยครับ ยางหน้าดอกสูงเลยครับ ยางหลังดอกพอใช้นะครับผม <coughs> ท่านใดจะให้เปลี่ยนยางให้ใหม่ก็บอกได้นะครับ จัดให้ได้หมดนะครับผม ไฟตาใหม่นะครับผม ไฟหน้านะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ครับผม ชุดฝาครอบผมเปลี่ยนให้ใหม่ครับผม สีสันสวยครับผม เดิมๆเลยครับผม ยังไม่ได้ล้างนะครับ เครื่องไม่เคยแกะน็อตไม่เคยขยับเลยครับผม ท่อนคลัตช์เปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ตามอายุของเขานะครับผม เบาะมีขาดนิดหน่อยครับผม หลังคาใหม่ โอ้แจ่มแจ่มครับคันนี้ เวทอย่างละคู่นะครับข้างละคู่น็อตกระทะเดิมนะครับ ยางหลังพอใช้ บางคนหลังผมก็เบิกศูนย์ให้ใหม่นะครับ สวยแจ่มเลยครับ พามาชมท้ายครับ ตัวรถสีสันสวยมากนะครับผม ท่อนท้ายไม่เคยแกะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนซีลกระบอกยกให้นะครับผม ฝาไฮไม่เคยเปิดครับ ฝาไฮไม่เคยเปิด ซีลล้อก็ไม่เคยแกะทั้งสองฝั่งนะครับ ฝา PTO พวกนี้ยังไม่เคยใช้เลยครับผม คันนี้ถือว่าแห้งนะครับ แห้งทะเบียนพร้อมนะครับผม อุบลราชธานีนะครับ ติดรถมาเป็นผาน3นะครับ ท่านใดอยากได้เป็นผานพวนก็บอกได้นะครับ จัดเปลี่ยนให้ได้หมดนะครับผม เป็นโครงตรงรุ่นเลยครับ 263J นะครับ ใบใหญ่ๆ คัดท้ายใหญ่ๆเลยครับผม โครงไม่เชื่อมไม่ดามนะครับ มีเจ้าของเก่าทำบูธมาให้แน่นเรียบร้อยนะครับผม โอ้สีสันสวยนะครับคันนี้ตัวรถสวยมากเลยครับ ยางก็พอใช้ครับผม เวทมีครบ ไม่ผุครับผมมีรอยถลอกตรงวางเครื่องมือนิดหน่อยครับผม อ๋อมีผุตรงบางคนนิดหน่อยนะครับผม นิดเดียวครับ ดูชมครับ สีสันสวยเลยครับตัวรถเครื่องไม่เคยแกะ แห้งๆครับผม ไม่ทำงานนะครับ ไม่ทำงาน 5,000 กว่าชั่วโมงนะครับ มองเห็นไหมครับผม มองไม่ค่อยชัดนะครับ เครื่องติดง่ายครับเครื่องแน่นๆเลยครับคันนี้ เครื่องแน่นๆรอบเดินนิ่งๆเลยครับ เฟอร์นิเจอร์ก็ยังอยู่ครบนะครับผมมีแค่บ่อขาดนะครับผมกับบางคนผุตรงนี้หน่อยนึงครับ ฝั่งนี้ไม่ผุนะครับ ไม่ 5,853 ชั่วโมงครับผม เกวัดรอบขึ้นนะครับ น้ำมันขึ้นความร้อนขึ้นครับผม เครื่องเสียงดังแน่นมากครับ ไฮโดรลิกไว้ครับผม หางหลังไว้ครับผม เป็น PTO ไหมครับพาชม PTO ครับผม PTO หมุนปกตินะครับ วันนี้อาจมาถ่าย ตอนค่ำหน่อยนะครับผมอาจจะมืดๆตัวจริงสวยนะครับผมท่านใดมองหาอยู่นะครับ M7040 ครับผม เสนอราคาขายอยู่ที่ 460,000 บาทครับ 460,000 บาท เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับผม อุปกรณ์2ชิ้นครับใบดันผาน3นะครับผมผาน3ตาช้างนะครับ หรือว่าท่านใดอยากได้เป็นผานพวนนะครับเปลี่ยนได้ครับผม เครื่องสวยครับเครื่องเดินนิ่มๆเลย 460,000 บาทครับผมเบอร์โทรครับ0937278686ครับ ดูรถได้ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ท่านใดมองหาไว้ใช้งานนะครับ M7040 ไว้บุกเบิกนะครับไว้ทำไร่นะครับผม ไถนาก็วิ่งไวนะครับผม แวะมาดูได้ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับก่อนเดินทางโทรสอบถามก่อนนะครับผมที่เบอร์โทร0937278686ครับ คันนี้เครื่องดีมากเลยครับผมเครื่องเดินนิ่มเลยครับ เสียงเพราะด้วยนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผม FD แทรคเตอร์ สุรินทร์นะครับชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม วันนี้สวัสดีครับ